สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยแม็คแปดสูบ มื้อนี้เนี่ยมา พาเบิงเครื่องอัดฟาง สั่งเป็ดครับ นี่นะครับ สากล ฟางเงิน ฟางเป็ดสากลซ้ายนะครับ แกมีเชียงเสียงรับ งาน ทั่วจังหวัดชัยภูมินี่ละ ครับ เจ้าซื้อมาเท่าไหร่อาจารย์ คันน่ะ โอ้ สี่แสน โอ้สามแสนแปดคืน สามปีคืนทุนครับเนี่ย แกได้ เฉพาะ ขายฟางแกได้ปีละสองแสนกว่าอยู่ เพราะว่าในเขต ตำบลที่พวกผมอยู่นี่ มีแกผู้เดียวครับ เขตตำบลที่ พวกผมอยู่นะ เจ้าซื้อมาจากปีแล้วนะ โอ้สี่ปีแล้วครับสามปีแรกขึ้นทุน ตอนนี้มีแต่สิเอากำไรแหละครับ เป็นเสียนอนกิน นั่นแหละครับรถ แกฟัง สร้างเป็ด ใจดีต่อคอ นี่ไปไปซื้อมาแสนหกนะครับสภาพ พอใช้ได้เลย จักแกเปรียวไหมใส่แกว่าแสนหกว่าท่าน รถอัดฟาง มือหนึ่งครับสามแสนเก้า หน้าเล่นนี่ครับ รถอัดฟางเชียงอัดฟาง เพราะว่าผู้คนปลูกผักหลายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายเนี่ยนะ ปีบางหัน ฟางขาดตลาด ตกก้อนหนึ่งสี่สิบห้าบาทพี่น้อง เสียเป็ดได้สองแสนกว่าปีบางหัน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วครับ ซื้อมาสามแสนเก้าเกือบสี่แสน สามปีเราก็คืนทุนแล้ว ในตำบลที่พวกผมอยู่น่ะก็มีแค่ผู้เดียว แค่ผู้เดียวแล้วครับนี่ สภาพดีเลยครับ เชียงอัดฟ้า จะเห็นอย่างเฮ็ดผู้เดียวนะครับอันนี้ก็ รถ รถลากมาท่าน ลากได้ถึงรถสาลี่ ลากได้ถึงเชียงอัดฟาง โอ้แน่นอนแท้ นั่นแหละครับเชียงเสียงแก การบำรุงรักษาก็ เจ้าท่านได้ซ่อมมาอาจารย์
ฮะ
เจ้าท่านได้ซ่อมซ่อมใหญ่ปะ
สอมแล้วอันนี้อันนี้มันซ้น
เอ๊ะ อ๋อ
ไอ้น็อตมันหลุด
เอ๊ะ
หรือเรานี่มันไปซ้นกัน
อืม
ไปซ้นกับกระสวยเห็นปะ
อืม
ห้อยหักห้อยห้อยดำห้อยหักดำไอ้ขา
ครับ
ไปซ้นกันปึ้งงออันนั้นเลยปีกายแล้วได้เห็นว่าน่ะบุบเบิดอ่ะ
อืม
เห็นปะตัวอันนี้ก็หัก
อืม
มีแต่อันแพงๆหมื่นกว่าบาทชุดพวกเนี้ยจะหักสอมเอานะ ใช้ความสามารถพิเศษ
สังเป็ดจะซ่อมเป็นเบิดทุกอย่างนะครับ ซ่อมเป็นหมดทุกอย่างเพิ่นนะ จริง
ปีนี้เปลี่ยนหนวดกุ้งไหมหนวดกุ้งมันหัก หนวดกุ้งหักกินฟางบ่ดีได้เปลี่ยนไหม
ปีกายนี่ได้ สองแสนกว่าปีนี้เกียร์ตั้งเป้าไว้สามแสนว่าซั่น ครับ
แม่นเหรอ
ตั้งเป้าไว้สามแสน
เอาตั้งเป้า
ผมก็บ่ค่อยมีความรู้เรื่องเคียงอัดฟางเท่าไหร่นะครับ แต่จากมา รีวิวให้เบิ่งเพราะว่า มันเป็นคันเดียวในตำบลนะ แกกออกมาสี่ปีแล้ว สามปีแรกแกก็ขึ้นทุนแล้วละ ตอนนี้ก็เหลือแต่ กำไรเสียนอนกินถึงกิจการ เคียงเสียงแกเนี่ยรับงานก็ งานละสี่ห้าพัน ผู้ใดมีรถไถ สามสิบสี่สิบเลี้ยงนี่ก็น่าเล่นอยู่นี่ครับ เพราะว่ามันก็ ก่อนแรกก็ได้ลงทุนหลายเนี่ย สามสี่แสนถ้ามือสองก็สองแสนพี่น้องแสนปลายสองแสน ตาดี ก็ได้ดี ตาบดีก็ได้คันบดีละคันซื้อรถมือสองอ่ะ คัน ซื้อมือหนึ่ง สองสามปีแรกเขาก็ไม่ค่อยได้ซ่อมหรอก สร้างเป็ดก็เพิ่งได้ซ่อมปีกายนี่แหละครับ ขึ้นทุนแล้วเจ้าจังได้ซ่อม
ย้อนสับเข้าย้อนย้อนบ่เช็คน็อตนะน็อตขาด
เจ้าขายก้อนเท่าใดจาน
ก้อนละสิบหกบาท
ก้อนละสิบหกบาท ถ้า ถ้าไปเอาอยู่
โกดังก้อนยี่สิบห้า
โกดังก้อนยี่สิบห้า
มันบอแมนบล็อกใหญ่คือเขามันเป็นบล็อก มันรุ่นรุ่นน้อย
โอ้บอกน้อย
แมนมันบ่แมนนิวฮอลแลนด์ เอาตรงนั้น
ถ้าฟัง หม่องอื่นใกล้ดีเบิด
มันมีหลาย
คือว่ากดราคาเนี่ย
นั่นบ่
เนี่ย
ปีนี้ปีนี้ปีนี้ที่เอาสามสิบปีนะ
เออลองเอาสามสิบเบิ่ง นี่แหละครับ ฟางฟางเป็ดก้อน ยี่สิบห้าบาท ปีนี้แล้วเขาแล้วน้ำก็ ผู้ใดอยากได้ฟางก็ลองติดต่อผ่าน ช่อง YouTube เสี่ยแม็คแปดสูบนะครับ เบอร์โทรก็ อยู่ในช่องนั่นละ วันนี้อาจสิมีบริการส่งก็ได้ครับ ภายในจังหวัดขอนแก่นจังหวัดชัยภูมิ ค่าส่งก็คิดตามระยะทางนะครับ ฝากกดติดตามช่องเสี่ยแม็คแปดสูบไหมนะครับ ครับผมสวัสดีครับ